อพาร์ตเมนต์ทำเลดี ราคาถูก ย่านลาดกระบัง หลังนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูอพาร์ตเมนต์ที่น่าสนใจสุดๆ ในโซนลาดกระบังนะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ขนาด 3 ชั้น พร้อมที่พักอาศัยในตัว อยู่ในซอยลาดกระบัง 42 ซอยนี้นะคะ เป็นอีกซอยหนึ่งที่ทำเลดีมากๆ ในย่านนี้ เนื่องจากว่ามีคนอยู่หนาแน่นมากๆเลยนะคะ ปากซอยก็จะมี Family Mart และตรงข้ามก็จะมี 7-Eleven รวมทั้งมีป้ายรถเมล์หน้าปากซอยพอดีเลยนะคะ ซึ่งซอยนี้ก็จะอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าลาดกระบังด้วยนะคะ และใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะคะ ซึ่งสามารถหาผู้เช่าได้ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของตัวอาคารกันนะคะ ตัวอาคารตั้งอยู่ในพื้นที่ขนาด 60 ตารางวา หันหน้าไปทางทิศตะวันออก โดยแบ่งเป็น 2 โซน โซนด้านหน้าก็จะเป็นที่พักอาศัยสำหรับเจ้าของที่จะอยู่ที่นี่นะคะ ชั้น 1 ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวและห้องนั่งเล่นนะคะ และมีที่จอดรถอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนชั้น 2 และชั้น 3 จะเป็นห้องนอนชั้นละ 1 ห้องนะคะ และมีประตูออกดาดฟ้าตรงนี้นะคะ และในส่วนของด้านหลังจะเป็นในส่วนของห้องเช่านะคะ มีชั้นละ 5 ห้อง รวมทั้งหมด 3 ชั้นก็คือ 15 ห้องนะคะ ซึ่งลักษณะของห้องเช่าแต่ละห้องเป็นตามนี้นะคะ โดยเป็นห้องขนาด 3 เมตรคูณ 4.5 เมตรนะคะ ไม่รวมในส่วนของระเบียงและห้องน้ำด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของชั้น 2 นะคะ และส่วนนี้จะเป็นส่วนของชั้น 3 นะคะ ข้างบนนี้จะเป็นส่วนของดาดฟ้านะคะ โดยรอบๆอพาร์ตเมนต์จะเป็นตามนี้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับอพาร์ตเมนต์หลังนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ รายละเอียดราคาและ location สามารถดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และถ้าสนใจนัดดูสถานที่จริง สามารถนัดหมายแอดได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ